มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับได้เปิดผลงานวิจัยกระสุนส่องวิถีจากปลอกกระสุนเพื่อลดการนำเข้ายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศและลดรายจ่ายได้อีกครึ่งหนึ่งของราคาจัดหาเพื่อนำมาใช้ในการชี้เป้าศัตรูในเวลากลางคืนและดูวิถีการยิงติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนิชการแววคล้ายหงส์ครับ
ทหารกรมสรรพาวุธทหารบกบรรจุกระสุนสองวิถีตัวทดลองลงในแท่นทดสอบและยิงในอุโมงค์ความยาว ห้าสิบ หลาเพื่อดูความเร็วความแม่นยำและแรงดันว่าตรงตามมาตรฐานหรือไม่ซึ่งหลังจากทดสอบพบว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับกระสุนสองวิถีของจริง นี่เป็นกระสุนสองวิถีขนาด ห้าจุดห้าหก มม ค่ะโดยผลิตจากปลอกกระสุนเหลือใช้ซึ่งเป็นฝีมือนักวิจัยไทยโดยจะนำมาใช้ในการซ้อมรบค่ะ โครงการวิจัยกระสุนสองวิถีจากปลอกกระสุนเป็นความร่วมมือระหว่างม.เกษตรศาสตร์และกรมสรรพาวุธทหารบกโดยกระสุนสองวิถีหรือ เอ็ม หนึ่งเก้าหก ชนิดนี้ใช้กับปืน เอ็ม สิบหก ประกอบด้วยสามส่วนคือหัวกระสุนที่ทำจากตะกั่วเคลือบทองแดงบรรจุสารเคมีเรืองแสงส่วนตัวเคสจะใช้ปลอกกระสุน เอ็ม สิบหก ที่ใช้ในการซ้อมรบมาใช้ใหม่แทนการนำเข้าจากต่างประเทศและส่วนท้ายเป็นตัว primer หรือที่เรียกว่าตัวจุดประกายไฟ การใช้กระสุนนี้จะทำเพื่อใช้ชี้เป้าศัตรูในเวลากลางคืนดูทิศทางการยิงส่วนสารเคมีที่หัวกระสุนเมื่อได้รับความร้อนจะให้สีที่แตกต่างกันและเห็นถึงวิธีการยิง
สารเคมีที่เราใช้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าไพโรเทคนิคก็คือสารเรืองแสงที่ใช้ในพลุในอะไรพวกนี้ครับแต่ว่ามันจะต้องมา formulate หรือว่าผสม สูตรทางเคมีเพื่อให้แสงที่สว่างจ้า นะฮะในการที่จะมองเห็นได้ในระยะไกล
ผอ.สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกบอกว่า
นะมันมีเงินที่เป็นภาระกรมบัญชีกลางก็จะควบคุม
ผลงานกระสุนสองวิถี สามารถลดรายจ่ายการนำเข้ากระสุนได้ถึงครึ่งหนึ่งจากราคาปกติซึ่งการพัฒนายุทโธปกรณ์ก็เป็นไปตามกรอบการวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหม
เพราะว่า แล้วก็แต่เนี้ยเราทำได้เองแล้วมันเป็นของที่อะไรฮะเหลือใช้แล้วเอามาพัฒนาทำได้เองลองนี้ก็ยังจะพิจารณาเรื่องของ การทำอุปกรณ์ในเรื่องของการบรรจุ เพื่อทำให้กระสุนครบนัดเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ซึ่งเราไม่ต้องไปพึ่งพาต่างประเทศนะพึ่งพาตัวเองก็สามารถลดงบประมาณได้ประมาณสัก ร้อยละห้าสิบของราคาจัดหา เพราะเรียกว่าช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะทีเดียว
ปัจจุบันมีไม่กี่ประเทศที่สามารถผลิตกระสุนสองวิถีได้ เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน ส่วนในไทยผลงานกระสุนสองวิถีจะสรุปโครงการในเดือนหน้า ก่อนนำเสนอให้ทางกองทัพพิจารณา ถือเป็นอีกความก้าวหน้าของการพัฒนาอาวุธ ที่ไทยสามารถพึ่งพาตัวเองในด้านยุทโธปกรณ์ และช่วยประหยัดงบประมาณของกองทัพในแต่ละปีได้ นิจการแววคล้ายหงส์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน